สวัสดี เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งซื้อขายรถขุดทั่วไทยครับวันนี้พามาดู KOBELCO SK สองร้อยขีดแปด ครับ ฝายังไม่มีบุบ เป็นรุ่นแรกครับซุปเปอร์เอ้ยเป็นซุปขีดแปดรุ่นแรกครับยังไม่ใช่ซุปเปอร์ ยังสวยอยู่นะครับ boom arm ยังสวยอยู่ครับ โอ้เก่งนี่สีเดิมครับ แห้งครับ ให้ control แห้งใช้ได้เลย มี ออกตรงปลายสายตรงนี้หน่อยนึง ที่เหลือก็โอเคอยู่ครับรถใช้งานอยู่ สีนี่ ตรง arm boom arm นี่ ยังเป็นสีเดิมอยู่นะครับยังไม่มีรอยทำสี ยังไม่มีสีทับมาเลย อันนี้เป็น วาย เอ็น สิบเอ็ด นะครับ เป็นตัวแรกเลยแหละของรุ่นนี้ เซมหนาอยู่ครับ รถใช้งาน เบาๆครับอยู่ในไซต์ก่อสร้าง ใช้งานเบาๆครับ ช่วงล่างยังบึกอยู่เลย หนาๆอยู่เลยครับ อันนี้ก็ รอยเก็บสีมาแล้วครับตรงนี้จุดนี้ มันมีสีโป๊ะสีอะไร ก็ สภาพโดยรวมใช้ได้อยู่ครับยังสมยัง คงความเดิมได้อยู่ แต่ตรงหูจับนี่ก็อาจจะมีรอยโดน บ้างครับเพราะมันอยู่ใช้งานก่อสร้างครับ รถ สองหมื่นหกแล้วครับ เก่งยังเนียบอยู่ครับ วาย เอ็น สิบเอ็ดขีดแปดครับเป็นตัวแรกรุ่นแรก ใช้ได้อยู่ครับยัง ผุไม่ ยัง ไม่มีรอยผุเยอะสักเท่าไหร่มีบ้างครับ แต่รถมันใช้งานอยู่นี้อยู่กับ ใช้งานก่อสร้างเนาะอาจจะ ชั่วโมงอะไรเครื่องเยอะมั่งอะไรมั่งนี่ครับ โซ่ยังหนากลม อยู่เลยครับ โซ่นี่แบบเต็มเต็มเลยครับ เทปยังหนาหนาครับ แต่รอยด้านล่างเก็บสีมาแล้วนะครับนี่ แต่ตรงนี้ยัง มีรอยเก็บสีท้ายก็มีรอยเก็บสีมาแล้วครับ พวกรถอยู่หน้างานก่อสร้างเป็นแบบนี้นะครับมัน พวกเหล็กพวกอะไรมันเยอะครับพวกไม้พวกเนี้ย หน้างานพวกเนี้ยเยอะ ด้านล่างฝาด้านล่างก็มีบุก นิดหน่อยครับ เอวนั้นจะรอยเปลี่ยนมาใหม่แล้วแหละ รถ สองหมื่นกว่าชั่วโมง ฝาข้างนั้นนี่ก็รอยเก็บสีมา ฝาก็ยังแห้งอยู่ครับ กริบอยู่ แห้งใช้ได้เลย ข้างล่างฝั่งนี้ก็ ยังสวยเหมือนกันครับ หนาอยู่ นี่สิบกว่าปีได้แล้วครับนี่ถ้าเป็นรุ่นแรกรุ่นแปด มาพักเที่ยงครับเลยไม่ได้ดูตอนทำงาน เมื่อกี้เดิมแล้วก่อน ดู เมื่อกี้เดิมครับมี ตัวเลขอยู่ด้วยครับนี่ ประมาณนี้ครับ ราคาแล้วผมพิมพ์ไปชื่อคลิปเหมือนเดิมนะครับ ก็ เอฟ ซี ไหนที่สนใจครับ โทรมาสอบถามได้ครับที่เบอร์ศูนย์หกสองห้าแปดเจ็ดศูนย์สี่สามสี่ครับรถคันนี้อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับลาไปก่อนกับเจ้า ขีดแปด วาย เอ็น สิบเอ็ดคันนี้สวัสดีครับ